ใส่ นี่บ่ยายสวัสดีแม่ครับ แต่ผมได้บ่
โอ้จะมาจังไดน่ะ
<laughs> เต้มาว่าสิมาเปลี่ยนแก๊ส เปลี่ยนแก๊ส
โอ้
แก๊สตะบอท่อเหลืออยู่มันบ่ ปตท
จ้ะมีอยู่จำบ่ค่อยได้แล้ว
มีอยู่เนาะ เต้
อยากจะรับปีนั่นล่ะ
เต้ <laughs> เด็กมากกับเขาคุยกับพ่ออยู่นี่ละตะกี้ก็ได้นี่ครับ
โอ้
มันเสียว่านี่เด้ตาเล่า พุ่นน่ะตาเล่ามาแล้วลงมาแล้วครับนี่ครับ เราขายของ เราขายวาวน้ำพอแม่นบ่
แม่น
ดูจักบาทแม่นี่วาวนี่
น้องนี่500
โอ้โดนนี่500มันเถอะ โอ้บ่ต้องใส่หางมันเถอะแม่นบ่
เอาว่าวจุฬาบ่ใส่หางสองห้องยังใส่หาง้
มี เตี้ย โอ สองห้องจังใส่หางถ้าพี่สองห้องมันบ่ทางพี่
กันสองห้อง้
โอ สองห้องพี่น้องครับพุ่นน่ะ
700
สองห้องนี่จักร้อย700ไว้ที่สองห้อง
700ไปแล้วดวงนึงแล้วว่าหัน้วางสองสามมื้อน่ะ
โอ สองห้องนี่700จุฬานี่500มันเถอะ
ขาล่มเด้
แถมสายนู
ขาล่ม
แถมสายนูพร้อมมันเถอะ โอ
ไป้ร้องความอีหยังเรียบร้อยยังไม่ได้ขาย
เต้ เต้ นี่ครับมึงพอเล่าขายวาวดวงละ500พี่น้องครับวาวจุฬา
อันนี้เขาก็ไปร้องแค่เดียวก็ไปร้องแล้วก็มาไว้กันบ่
ครับ เต้ ครับตาเล่าขายว่าวพี่น้องครับ ขายว่าวดวงละ500ขายว่าวรูปนี่สองห้องนี่700มันเถอะโอ้ขายไปดวงนึงแล้วมันเถอะ
ขายไปดวงนึงแล้วดวงนี้เอา
พุ่นอ่ะ ขึ้นทางเทิงมันเถอะมันบ่พุ่นน่ะทางฟ้ามันบ่
แล้วก็เอามาไว้
โอ้ ดังดื้อดื้อดื้อดื่มเลยมันเถอะ ป้าเถอะ มันครับ เราขายว่าว
มันบ่ได้มาบ่ดอกลาตาแล้วแกไปสั่งเขาก็รับเอาหมูน้ำหนทาง
ดวงละ 500พี่น้องครับ เต้ ครับโอ้ เต้นะครับ
เออแม่นเป็นพ่อพ่อนั่นละนั่นละนั่นละ พ่อเขานั่นละ
สีไงจังหน่อยเนี่ยหางมันขาดเนาะลมมันแห้งหางมันขาดเอาสีไงจังหน่อย
แม่น
เต้เต้ครับได้แล้วครับดวงละ500พี่น้องครับเรามักดวงนี้เนาะ เรามักสีนี้เนาะนะครับ นะครับใส่ถ่ายรถไปเลยพี่น้องครับ
เอาแนวอันนั้นแน่
แน่ทาไปจังหน่อยแน่ ใส่ไว้ในรถเปียงหามันปิวออกเนาะ นั่นขาดได้แล้วขายแล้วดวงนึงเนาะโอ้ขายดีตาเราหาเงินง่ายเถอะวะ
โอ้บ่ง่ายเสื้อสิได้เรา
เหลาจนพอแห้งเต้โอ
เกินพอแห้ง้ เราแต่เรากงอยู่กับ
นี่ครับ 500พี่น้อง
เป็นมือหนึ่ง
สนใจอยากซื้อเด้อพี่น้องครับที่บ้านสมกบเนาะแม่เนาะ
แมนแมน
มาเข้าบ้านสมกบ
คันบ่ทันได้
สาพนทองเกษตรสมบูรณ์นะพี่น้องเด้อชัยภูมิ
ต้องร้องเบิ่งก่อนจังค่อยขายบ่ร้องก็บ่ได้ขาย
มาสั่งเราเฮ็ดเป็นพิเศษได้พี่น้องครับดวงใหญ่ดวงน้อย
แต่ว่า
วาวแชงวาวมวนวาวเสียงชะนูดังแห้งดังมวน
คันบ่ร้องก่อนเราบ่ขาย
ตาเล่าเฮ็ดได้เบิดล่ะพี่น้องครับตานะครับ ขายไปดีตะนายพี่น้องเล่ากันครับ
เรา เล่นตั้งแต่เราเป็นเด็กน้อยพุ่นน่ะ
เต้ เว้ยเป็นตะนายเถอะว่า ขายวาว
เด็กน้อยบ่เซาจักปี
เต้
แต่งงานกันก็บ่เซาจักปีบ่มีปีเซาจักเที่ย
ยังเล่นวาวอยู่มันเถอะพอมันบ่
เล่นมาตั้งแต่เด็กน้อ้ยว่ะ
โอ สวัสดีพ่อครับสวัสดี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 
เคยมาซื้อบ่ของเรา
บ่เคยมานั่นเบิ่งว่าวซื่อๆ
ว้า ตะกี้เนาะผมมาเบิ่งนี่เด้เบิ่งมักมีบางอย่างมาคุยกันแต่หลายเดือนนั่นล่ะ
จ้ะ
ครับ
น้ำมันมาเลยค่ะ
ครับ ครับ คลิปนี้พี่น้องชื่นชอบกดแชร์กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้พ่อขายว่าวนี่ด้วยครับเด้อ มาซื้อนำลาวได้ครับ อยู่หมู่บ้านส้มกบเฮาแหละพี่น้องครับ ตำบลสาบอนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิครับ เราขายดวงละ 500 ครับ ส่วนสองห้องนี่ดวงละ 700 พี่น้องครับ แถมสายนูพร้อม สายนูดังแฮงดังม่วนนะครับ นะครับ
บ่แม่นว่าวกระดาษ
ผ้าร่มบ่นี่ โอ้ นึกว่ากระดาษแก้วว่ามันตัวนี้ ผ้าร่ม ผ้าร่มพี่น้อง ผ้าร่มมันว่าวนี่ บ่ขาดบ่หยังเลยพี่น้องครับ เวลามันตกพี่น้องครับ
2 ปี 3 ปี
นี่ครับ พูดแล้วจังพูดนะครับ
คุ้มค่า
เอาละพี่น้องครับ ส่ำนี้เด้อพี่น้องครับ มีสุขภาพแข็งแรงในวันปีใหม่เด้อพี่น้อง